วันนี้นะคะ งานที่งานที่บึงบูรได้ข่าวว่าเป็นงานแรกเพราะว่า เข้าไปสระผมมาร้านเสริมสวยบอกว่าหมอลำวงแรกที่ได้มาลงอยู่บึงบูรนะคะ
นี่นี่
เอาอีหลีแล้วบอกแบบนั้นอีหลี
ในรอบใดในรอบ
ในรอบไม่รู้อ่ะ
ในรอบสองสามปีบ่
โอ้ยหลายปีเด้บ่มีหมอลำมาลงบึงบูรเลยเธอ
อืม
เออวันนี้น้องตุ๊กตามกินข้าวหรือยังค่ะ
ยังเลยค่ะหิวมากเนี่ยห้าโมงเย็น
เดี๋ยวเราไปวันนี้เราไปดูกับข้าววงนะคะ
อ่า
ว่ามีอะไรบ้าง อีเมียจันกับมาหาแนวกินเด้วันนี้เด้
ข้าววงก็มีนะคะ อันนี้อ่า
อันนี้อะไร
ปนปลาทูค่ะพี่น้อง
วะ ป้นปลายังป้นปลายังแม่ป้นปลาดุกอุ้ยปลานิน
ปลานินใหญ่ ปนปลานินใหญ่
นี่นะคะ กับข้าววงวันนี้ปลานินใหญ่
แล้วก็
แล้วก็ซุปมะเขียป้าเป็นตาแซ่บให้
ตัวบักเขีย
แล้วก็
เสียบด้วย
สิมี
แล้วก็ตำบักแตง
อันตำบักฮุงอันอันนี้ห่านตำบักฮุงตำบักแตง
ตำแตงค่ะ
แม่บักแตงไม่ใช่น่ะ
เบิดขึ้นนะคะ
เฮ็ดได้จ้ะ
ผู้ใดหิวก็คือกินได้เบิดนะคะ ได้ทั้งคืนค่ะ แม่จันเต็มที่แม่บอก อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆป๊าดโถ
ล้างหัว
กินด้วยกัน
อืมกินด้วยกัน
กินด้วยกัน
ตุ้มตามเราหาข้าวไปกินเถอะ
ค่ะตำบักตำบักแตงนะเธอ
เออเรา เรา เออตำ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 มักแตงตำบักฮุง
เบียร์บ่แม่
เอาปนบ่
เอาเอาเอาเบิร์ดสุยางเพราะว่าแนวแนวมากอยากกิน เดี๋ยวเราก็
ก๋วยเตี๋ยวกูเป็นมันแล้วจะไปสรุป
มึงก็ไปกินคนเดียวสิ
ยาฉันเหงา
สิพาทั่วอันเบิงนะคะ ไปไซค่ะ ไปไซค่ะ
อาบน้ำค่ะ
เป็นจังไดค่ะอาบ
คือว่าอั่นโศกครับเมื่อคืนเนี่ย
ผู้ใดกับบอลลูนว่าขี่ใส่ข้างรถจันทร์
จังไรเนาะพูดว่าได้โศกไงมันเป็นปี
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพอล้านค่ะ อีพอล้านเห็นหยัง
ฮะ
พอล้านเห็นหยัง
ปอนี่ตอปอนี่เหรอจักไหมตอปอ
ตอบปอ ตอบปอเมื่อวานนี้พ่อว่าหยังก่อมาเอาเงินไปซื้อหยัง
คือผ้านั่น
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้
นี่ นี่คือบ่ขาดผ้า
มื้อนี้บ่ขาดมื้อนี้บ่ขาด
จะเอาเป็นวันหน้าฮะ
อิหยัง
นี่ฮะ
เอาอันนี้ห้านพานะคะ อะไร
เพลงฮะ จะเอาเป็นวันนี้หรือเอาเป็นวันหน้าฮะ
วันไหนก็ได้ค่ะ พร้อมเสมอ
อ่า ก็ต้องถามให้ครบทุกคนฮะเผื่อทุกคนยังไม่พร้อมเสมอ
เออ อันนี้พิธีกรของเรานะคะหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าอาบน้ำแล้ว
หัวหน้าท่านได้อาบน้ำ
เตี้ย
อาบแล้ว
โอ้บังวันนี้แสดงว่าดูพิษแล้วเนี่ย
อาบแล้วอาบแล้ว
หัวหน้าท่านอาบ
อาบแล้วอาบแล้วหัวหน้าอาบน้ำแล้ว แมนบอ
แมน
แมนบอคือเป็นแมนนังชันนะ
แมนพี่น้องแมนครับแมนแมนที่ดี
เมืองจ้าหนาแล้วยิ้มโลดแล้วตัวเปลี่ยน
อาบแล้ว
เต็นท์หมอลำ
บัว
อาบแล้วแต่ว่าเห็นคือบ่อาบซื่อๆเพราะว่าอาบหรือบ่อาบก็ซ้ำเก่าหั่นแหม
แล้วพอเสร็จทีนี้พ่อแกวุ่นวาย
อะไร
เปล่าครับ
อันนี้อันนี้พระเอกใหม่ค่ะ
หนาสด
อีหยัง
เดี๋ยวน้องกระตื่น
น่าสดกันรออยู่พระเอกหยังก่อ
ไอวงศกรครับ
ไอ
วงศกร
ไอวงศกรนะคะ
ครับ
ฝากพระเอก
น้องน้องกระตื่น
น้องหัวกระเตือน แม่งกอทำอะไรอยู่ตาย อะไรทำไมโป๊เปื่อย
ร้อนอบอ้าวมากเลย
ได้ข่าวว่าไม่ใช่โอ๊ตว่าเจ้าข่อยกับเจ้าเป็นผัวกับเมียกัน
อายุเฮียนอีเมลลัดปิวเตือ
โอ๊ต
นอนดุดกันนะจ๊ะตือ
เขาซาเขาซาบ่ลืมเลยเนี่ย
ฮ้อนบักคักพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เออฮ้อนฮ้อนแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งทรงเราเป็นคือจั่งเข้าฝนบ่
บ่ตกดอกเบิ่งอากาศแล้ว
บ่ตก เพราะว่าแม่แรงหลาย
อืมไม่แรงหลายอยู่
แม่แรงหลายนะคะ อันนี้ค่ะ เวทีกำลังกำลังขึ้นฉากเด้อพี่น้องกำลังขึ้นฉากนะคะ หลังเวทีเราวันนี้ป๊าดคือคืนให้ไม่ใช่โอดเจ้าว่าหยัง
อีหยัง
เจ้าว่าหยังให้ข่อย
เว้ยกูย่างมาซื้อกับว่ากูว่าเนาะ
เจ้าว่าข่อยกับแม่อังกอร์เป็นผัวกับเมียกันนี่มันบ่แม่นเด้
เอาสู้หากสนากันแหมสู้นอนกอดกันแหม
ไม่รับคำขอโทษ จ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น
กะอีหนึงหน้าเลินอีหนึงกะขาเหล่เนี่ยตุไปเฮ็ดหยังกัน
เจอกันสพ
ความจริงค่ะ มีหลักฐานพร้อม
เจอกันสพบ้านสูง
มาโลดบ้านสุกกับบ้านสุดแล้วกูแฮงจังตำรวจบ้านสุกว่าเอาซื้อซะ
ว้า ยแรงมาก เต็นท์ขนนะคะ เสียบคนเร็วๆ เสียบคนเร็วๆคนแบบฟุ้งฟริ้งคนแบบฟุ้งฟิ้งพูดเสียบคนเนี่ยนี่พูดเสียบคนเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เอาน่ะเอาน่ะ ที่รวดเร็วที่สุดในโลก
ใช่แล้วถูกต้องไวมากมาก
แม่กินข้าวไป
ยังเลย
เอานะยังเลยอยู่สันโอ้ยวี่อยู่วืบวืบแล้วพุ่นลังคน ร้อนมากค่ะ อบเอานะคะ อบเอา เอาเต้นเฮาอยู่นั่นเตี่ยป้าดพระเอกบอมเบย์มาหอดก่อนหมู่เออ หาเต้นบ่พออุ้ยลืมบอกเขากางเต้นให้อีตับบอกอีบิวเอาเต้นมากางอีตับแม่เอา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 จุ่มอยู่เอาอ่าโอ้ยทุกคนค่ะ เราไปเห็นอันหนึงแล้ว อยู่อันอยู่วงเฮาก็มีอันร้านตัดผมเด้ร้านตัดขนเด้ร้านตัดผม เต็นท์ขน อันนี้ก็รถอุปกรณ์นะคะกำลังจะไปหามีซอยกำลังตั้งลำโพง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูตั้มค่ะ
บ่เอาบ่เอาบ่เอามือมือเนี่ยแล้ว
อาบน้ำหรือยังคะ
บอกครับผมสภาพรถ
น้องอาดอาบหรือยังคะ
ยังค่ะ
ให้ทายค่ะ
โอ้
เกาค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย
บ่เอาเด้อแซลมอน
ตัดผมค่ะ
เมื่อไรกันอยากกินนะแซลมอน
เออเออ
ตัดขน
ตัดขนมาอ๋อ นี่นี่ก็คือช่างตัดขนประจำวงนะคะ
ใช่ค่ะ
ขนอะไรอ่ะ
พุดเดิ้ลค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นลิงค่ะ
เจ้าเป็นพันธุ์ผู้เดินบ่
พุดเดิ้ล
ตีข่อยพันธุ์หยังวะ
ของมึงตัวที่อยู่นำวัดแหม
เอาคือวางสั่นมาอีแดงบ่
พี่น้องนางเอกตัวหมิวสิมาบังคับเอาอั่นปลาเข็งอั่นอีกแล้ว
บ่แมนบ่มีดอก
เอามื้อนี้บ่มีติ
มื้อนี้บ่มีบ่มี
ยัดเยียดตลอดอีไดโนเสาร์ก็ยัดเยียดกู
หาเว้า หาเว้าให้ฉันล่ะ
มันมาบ่มื้อนี้
ผู้ใด
ยัดอันไดโนเสาร์
มามันก็มาตลอด
อ๋อ
เออ นี่นะคะโอ้ได้อยู่เด้เนาะ
สวัสดีครับ พี่พรสวัสดีครับ
คืออยู่คืออยู่คืออยู่ เอาไล่สดเตี่ย
แล้ว แล้วตัดผมถูกใจกูแหม
เตี่ยสุดยอด นี่ล่ะสร้างประจำวงนะเขามีร้านเขามีร้านตัดขนอันอาบน้ำตัดขนสุนัขด้วยนะ
สร้างประจำวง ประจำวง แม่นอุ๊ยตาย
ว่าบาป อันนี้เราเว้าเองเด้เราเว้าเองเราบ่ได้ว่าให้เราเด้แม่นเราหยอกกันเนาะหรือก็ได้อยู่ตัดออกให้มันเบิดสีๆนั่น
เกิดว่าเกิดใหม่แหมนาง
แม่น
เกิดว่าอั่นสีดำออกมาออกมาแล้ว
เออ นั่นล่ะ
กลายเป็นด่างซ้ำเดี๋ยวนี้
มีสดิ้งนะคะ เป็นที่รักของ FC ทุกๆคนเลย
พี่น้องอย่าลืมเด้ออำเภออั่นบูนบึง
บึงบูร
เออบึงบูรอ๋อตั้งแต่มาอยู่อั่นหมอลำยี่สิบปี
เออ
เขาก็ได้ยินอำเภอนี้
เว้าจั่งใดเป็นจั่งใด
กับอำเภอโพธิ์ตากหนองคายจักมาแต่ไส
เอาอย่าว่า
บ่แม่นมันบ่เคยได้ยิน ที่แรกคิดว่ามันติดขชายเขมรพู้นเดะเนี่ย เพิ่นว่าบ่แม่นนี่ใกล้ๆราศีนี่พะนะ
บ่บ่
เอ้า
อีกอำเภอหนึ่งรัตนะ
ว่ารัตนาเคยได้ยินอยู่
ไม่ใช่ รัตนะมันมีสองรัตนะ มีรัตนะศรีสะเกษกับรัตนสุรินทร์เจ้ารู้ไหม
อะหนองคายก็มีบ่แม่นติอำเภอรัตนะ
อันนั้นรัตนวาปี
ติ
เออ
รัตนะคำว่าปีปีนี่มันต้องอยู่สารคามนะ ไปสอดพู้นว่า
วาปีบัด
สู้อำเภอกูบ่ได้เพ็ญดงผือ
เออ เพ็ญดงผือ
จบ
เพ็ญดุงผือเด้
บ่ได้ซื้อ
เลิศบ่คัก
บ่ได้ซื้อม่วนคือเขาจักเทื่อ
เออ นี่นะคะกำลังตั้งเวทีค่ะพี่น้องค่ะกำลังแล้วกำลังแล้วเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมา อ่าถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะถ่ายให้เบิ่งตลอดนะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ